ตอนนี้เทศกาลแห่งความรักกำลังมาถึงแล้วนะคะสำหรับใครที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยเบียร์ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะแต่ถ้าใครที่ยังไม่มีคู่นะคะผ่านมากี่ปีกี่ปีก็ไม่มีคู่สักทีไม่เป็นไรค่ะเราสามารถอยู่ได้แบบโสดสวยและรวยมากๆนะคะแบบอยู่ให้โลกอิจฉากันไปเลยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะหากใครที่เป็นสาวโสดนะคะหรือว่าวางแผนว่าจะโสดตลอดชีวิตคลิปนี้จะมาบอกว่าเราควรเตรียมเงินเรื่องอะไรบ้างนะคะเพื่อใช้ในการดูแลตัวเองให้เป็นสาวโสดสวย สองพัน ปีไปตลอดชีวิตค่ะอย่างแรกนะคะก็คือเงินสำรองฉุกเฉินค่ะแน่นอนว่าในเมื่อเราเป็นสาวโสดที่ไม่มีใครจะมาดูแลเราใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยการที่เราเตรียมเงินสำรองเอาไว้เผื่อไว้ในยามฉุกเฉินนะคะจะได้มีใช้ไม่ขาดมือเนี่ยถือเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็จำเป็นมากๆเลยนะคะสำหรับสาวโสดเพราะว่าผู้หญิงโสดอย่างเรานะคะจำเป็นที่จะต้องดูแลตัวเองให้ดีในทุกๆสถานการณ์ค่ะดังนั้นเราควรที่จะกันเงินสำรองฉุกเฉินค่ะสำหรับดูแลตัวเองเอาไว้ถ้าถามว่าต้องการเอาไว้เท่าไหร่นะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าชีวิตประจำวันของเรานะคะแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยเป็นอย่างไรซึ่งโดยปกติแล้วนะคะก็จะขึ้นอยู่กับอาชีพที่เราทำอยู่ค่ะยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราทำงานที่มีความมั่นคงมากๆนะคะอย่างเช่นรับราชการนะคะอาจจะสำรองเงินฉุกเฉินนะคะของค่าใช้จ่ายเนี่ยไว้สักประมาณสามเดือนค่ะแต่ถ้าสมมติว่าเราทำงานบริษัทเอกชนเป็นลูกจ้างนะคะอาจจะกันเงินสำรองไว้ประมาณหกเดือนค่ะแต่ถ้าเราเป็นฟรีแลนซ์นะคะ ไม่ได้ทำงานประจำอาจจะต้องกันเงินสำรองนะคะ หนึ่งถึงสอง ปีค่ะซึ่งในสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ยทำให้เราได้ตระหนักว่าเงินสำรองฉุกเฉินนั้นจำเป็นมากๆนะคะเพราะเราไม่รู้ว่าในวันข้างหน้าเนี่ยจะมีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นกับเราอีกบ้างนะคะดังนั้นในเมื่อเราต้องพึ่งพาตัวเองในฉบับสาวโสดนะคะเราจะต้องดูแลตัวเองให้ได้ดีในทุกสถานการณ์ค่ะเงินสำรองฉุกเฉินก็ควรเก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัยด้วยนะคะซึ่งอาจจะได้ผลตอบแทนที่ต่ำนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเราเนี่ยตั้งใจที่จะใช้ในยามฉุกเฉินอยู่แล้วนะคะเราไม่ควรที่จะเอาเงินเหล่านี้เนี่ยไปเสี่ยงนะคะก็อาจจะเก็บไว้ในรูปแบบของเอ่อไปฝากในกองทุนตลาดเงินก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะเปิดบัญชีเงินฝากประจำนะคะหรือว่าบัญชีสะสมทรัพย์นะคะหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะซื้อเป็นทองคำก็ได้นะคะอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบแล้วก็ความถนัดของแต่ละบุคคลค่ะข้อที่สองค่ะวางแผนประกันสุขภาพเพื่อดูแลตัวเองค่ะอันนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะสาวโสดที่ขึ้นวัยเลขสามแล้วนะคะเวลาผ่านไปเนี่ยร่างกายของเรานะคะก็ต้องได้รับการดูแลมากขึ้นเป็นพิเศษนะคะหรือว่ามันมีการเสื่อมสภาพไปตามวัยเนอะดังนั้นนะคะเราจึงควรรีบทำประกันดูแลตัวเองเอาไว้นะคะตั้งแต่ในวันที่เรายังแข็งแรงนะคะยิ่งเราทำเร็วเท่าไหร่เนี่ยประกันก็จะคุ้มครองเราทั้งหมดและก็ไม่ต้องมาเสี่ยงกับการที่จะถูกบริษัทประกันเพิ่มเบี้ยหรือว่ายกเว้นโรคบางโรคที่เป็นมาก่อนทำประกันด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยไม่มีคนรักเรามาดูแลเราในวันที่เราป่วยอ่ะแต่ก็อาจจะมีตัวแทนประกันชีวิตน่ารักน่ารักนะคะที่คอยหิ้วขนมหิ้วน้ำมาดูแลเราในวันที่เราต้องเข้าโรงพยาบาลก็ได้ค่ะข้อที่สามค่ะวางแผนเกษียณค่ะอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะเพราะว่าเมื่อเราต้องดูแลตัวเองไปตลอดชีวิตคนเดียวนะคะการที่เรามีแผนการเกษียณที่ดีเนี่ยถือเป็นสิ่งที่การันตีมาตรฐานการดำรงชีพที่ดีของเราค่ะซึ่งการวางแผนเกษียณที่ดีนั้นนะคะก็ต้องเริ่มจากเป้าหมายของตัวเราก่อนนะคะว่าเราเนี่ยต้องการที่จะมีชีวิตอย่างไรบ้างในวันที่เราเกษียณนะคะซึ่งสิ่งที่สำคัญเนี่ยจะต้องสามารถระบุออกมาเป็นตัวเงินที่ชัดเจนได้นะคะแล้วเอามาจากไหนนะคะก็คือเอามาจากคุณภาพชีวิตที่เราอยากจะมีในช่วงเวลานั้นไม่ว่าจะเป็นค่ากินอยู่นะคะเราจะไปอยู่ที่ไหนเราไปใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนค่าใช้จ่ายนะคะจิปาถะต่างๆอันนี้เราต้องนำมาคำนวณรวมนะคะกับระยะเวลาที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้เงินในช่วงเกษียณด้วยยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเราคิดว่าเราจะเกษียณประมาณอายุหกสิบนะคะเราก็คิดว่าน่าจะเป็นสาวโสดสวยนะคะ สองพัน ปีอยู่ถึงประมาณอายุแปดสิบห้าอันนี้ก็คือระยะเวลาในการใช้เงินของเราจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าปีนะคะหลังจากนั้นนะคะตัวเลขเหล่านี้เนี่ยเราก็จะมาคำนวณว่าอายุปัจจุบันของเราเนี่ยเท่าไหร่นะคะมีระยะเวลาในการเก็บเงินมากน้อยแค่ไหนสมมุติว่าเราตั้งใจจะเกษียณหกสิบเนอะแล้วปัจจุบันเราอายุสามสิบปีนะแปลว่าเรามีระยะเวลาในการเก็บเงินทั้งหมดสามสิบปีค่ะเราก็จะสามารถคำนวณออกมาได้ว่าอ่ะภายในสามสิบปีนี้นะคะถ้าเราจะต้องเก็บเงินเงินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งที่เราจะทยอยใช้ไปจนถึงบั้นปลายของชีวิตเนี่ยในเวลาสามสิบปีเราจะต้องเก็บเดือนละเท่าไหร่นะคะมันจะมีสูตรในการคำนวณอยู่ซึ่งเราสามารถที่จะให้นักวางแผนการเงินเนี่ยช่วยในการแนะนำได้นะคะเพราะมันจะต้องมีการคำนวณอัตราเงินเฟ้อนะคะอัตราผลตอบแทนที่เราสามารถทำได้ความเสี่ยงที่เราสามารถยอมรับได้นะคะเราก็จะได้มีแผนการเกษียณที่ดีสำหรับดูแลตัวเองในอนาคตค่ะข้อที่สี่ค่ะเงินเก็บสำหรับดูแลไลฟ์สไตล์ชีวิตของตัวเองค่ะอันนี้เนี่ยถือเป็นสิ่งที่คนรุ่นใหม่ในยุคนี้นะคะให้ความสำคัญมากๆเลยค่ะนั่นก็คือการที่เราได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการนะคะบางคนเนี่ยก็อยากที่จะมีไลฟ์สไตล์ในการท่องเที่ยวเนอะรอบโลกนะคะเปิดมุมมองประสบการณ์ใหม่ๆไปเรื่อยๆบางคนนะคะก็อาจจะมีไลฟ์สไตล์ในการชอบที่จะดูแลตัวเองนะคะเข้าคลินิกสถาบันเสริมความงามต่างๆนะคะหรือว่าบางคนก็ชอบออกกำลังกายเนาะเข้าจิมนะคะคลาสโยคะพิลาทิสต่างๆสิ่งเหล่านี้เนี่ยล้วนจำเป็นที่จะต้องใช้เงินทั้งนั้นนะคะดังนั้นอันนี้เนี่ยถือเป็นเงินที่เราจะต้องเตรียมเอาไว้นะคะดูแลตัวเองโดยเฉพาะสาวโสดทั้งหลายค่ะถึงแม้ว่าไม่มีใครนะคะเราก็ต้องอยู่แบบใช้ชีวิตให้โลกอิจฉานะคะแบบสวยแล้วก็รวยมากนั่นก็คือมันเป็นการแสดงความรักตัวเองในรูปแบบหนึ่งนะคะซึ่งเงินในส่วนนี้เนี่ยเก็บเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับว่า เราเนี่ยอยากจะดูแลตัวเองในรูปแบบไหนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอย่างปัจจุบันเนี่ยสาวๆหลายคนนะคะ หรือว่าหนูๆหลายๆคนเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเองเข้าสถาบันเสริมความงามกันใช่ไหมคะ มันก็จะมีหัตถการเอามาให้เราเลือกมากมายนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องใช้เนาะตามวัยของเรานะคะ เพื่อยืดอายุของผิวนะคะ อายุของคอลลาเจนไปให้นานที่สุด จะได้คงความอ่อนเยาว์ไปเรื่อยๆค่ะ ยกตัวอย่างเช่น หัตถการกลุ่มพวกยกกระชับต่างๆ ที่เราอาจจะคุ้นเคยกันนะคะ อย่าง Thermage Ulthera หรือว่าบางคนอาจจะทำ Sculptra นะคะ ฉีดฟิลเลอร์หรือว่าโบท็อกซ์ซึ่งพวกนี้เนี่ยมันมีอายุจำกัดใช่ไหมคะ อาจจะ แปด เดือนปีหนึ่งสอง ปี แล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงนะคะ แล้วเราต้องทำเป็นระยะระยะไปเรื่อยๆ ซึ่งเราอาจจะเริ่มต้นด้วยการ list ออกมาก่อนเนอะว่าหัตถการไหนที่เราชอบแล้วก็อยากที่จะทำเป็นประจำเพื่อดูแลตัวเองนะคะ อันนี้เนี่ยเราก็มาดูว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดตกปีละเท่าไหร่นะคะ ซึ่งนั่นก็เป็นเงินที่เราจะต้องกันนะคะ เตรียมเอาไว้ดูแลตัวเองค่ะสำหรับเบียร์นะคะ ยกตัวอย่างเบียร์เนี่ยก็คิดว่าแต่ละปีเบียร์อยากที่จะทำ Ulthera ปีละครั้งนะคะ อาจจะ Sculptra สองปีครั้ง คิดคำนวณเฉลี่ยออกมาเนี่ยอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายในการดูแลตัวเองในส่วนนี้ปีละ หนึ่งแสน บาทเนาะเราก็ต้องมาดูว่า หนึ่งแสน บาทเนี่ยเราจะเฉลี่ยนะคะ เก็บเดือนละเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็ต้องมาดูว่าเราจะต้องแบ่งเงินในแต่ละเดือนเนี่ยไปเก็บไว้ที่ไหนด้วยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็เหมือนกับเงินสำรองฉุกเฉินนะคะ เราจะใช้ในระยะเวลาอันสั้นเนาะ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปวางในที่ที่มันมีความเสี่ยงสูงนะคะ เราก็อาจจะไปเก็บในกองทุนตลาดเงิน กองตราสารหนี้นะคะ หรือว่าบัญชีเงินฝากนะคะ บัญชีสะสมทรัพย์อะไรต่างๆก็ได้นะคะ พอถึงครบปีนะคะ เราก็ถอนเงินเหล่านี้ออกมาดูแลตัวเองค่ะอันนี้เนี่ยสาวๆก็ลองไปทำดูนะคะ ซึ่งเราอาจจะรวมค่าคลาสโยคะพิลาทิสนะคะ อะไรที่เราชอบที่จะออกกำลังกายดูแลตัวเองเนี่ยเข้าไปด้วยก็ได้นะคะ จะได้ดูแลตัวเองให้เป็นสาวโสดสวย สองพัน ปีไปตลอดชีวิตค่ะ และค่าใช้จ่ายก้อนสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือค่าใช้จ่ายในการดูแลคนที่เรารักค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มีคนมารักนะคะ แบบหนุ่มสาวเนี่ย แต่เราก็ยังมีคนที่เรารักนะคะ นั่นก็คือครอบครัวของเรานั่นเองค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาที่เขาดูแลแล้วก็อยู่เคียงข้างเราไปนะคะ ซึ่งบางคนก็อยู่ดูแลเราไปตลอดชีวิตนะคะ การดูแลในส่วนนี้เนี่ยอาจจะเป็นการแบ่งเงินนะคะสำหรับดูแลค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของพวกเขา หรือว่าอาจจะเป็นในรูปแบบของการทำประกันชีวิต สร้างทุนชีวิตไว้ดูแลคนที่เรารักก็ได้ค่ะ เพราะว่าเขาบอกกันว่าประกันเนี่ยเป็นเครื่องบอกรักที่ดีที่สุดในโลกนะคะแล้วก็ใช้เงินจำนวนน้อยด้วยค่ะ ความรักมีได้หลายรูปแบบนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นความรักแบบหนุ่มสาว เท่านั้นหลายๆคนชอบคิดว่าเอ้ยเป็นโสดไม่จำเป็นที่จะต้องทำประกันชีวิต ไม่รู้ว่าจะเอาทุนประกันชีวิตไปให้ใคร แต่จริงๆแล้วนะคะ เราเนี่ยยังมีคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวของเรานะคะ ที่เขารักเราและพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเรานะคะ แม้ในวันที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ คนเหล่านี้เนี่ยเขาก็จะอยู่ดูแลเราเนอะดังนั้นนะคะ สาวโสดเนี่ยก็สามารถที่จะสร้างทุนประกันชีวิตไว้สักก้อนหนึ่งนะคะ เพื่อดูแลคนที่เรารักได้ค่ะ ซึ่งค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เบียร์กล่าวมาทุกข้อข้างต้นนี้นะคะ เป็นค่าใช้จ่ายที่สาวโสดควรจะเตรียมเอาไว้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่เริ่มนะคะ เบียร์ก็อยากให้เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เนาะยิ่งเราเริ่มต้นเร็วเท่าไหร่นะคะ ก็ยิ่งมีระยะเวลาในการเก็บเงินนะคะ หรือว่าสามารถที่จะเลือกสินทรัพย์ทางการเงิน ที่ให้ผลตอบแทนได้เหมาะสมกับเป้าหมายของเราได้มากยิ่งขึ้นค่ะ และถ้าใครที่เริ่มต้นมาแล้วนะคะ เบียร์ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คุณคือผู้หญิงโสดสวยเก่งแห่งปีที่ดูแลตัวเองได้ดีมากๆค่ะสำหรับวันนี้เบียร์ก็มีสาระความรู้มาฝากกันเท่านี้นะคะ ใครที่สนใจอยากที่จะวางแผนการเงินหรือว่าการประกันชีวิตนะคะ หรือว่าอยากให้เบียร์เนี่ยทำคลิปอธิบายเกี่ยวกับความรู้ทางการเงินต่างๆนะคะ สามารถที่จะ inbox เข้ามาพูดคุยกับเบียร์ได้ใน Facebook Fanpage Beer Money Infinite นะคะ แล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ Happy Valentine ค่ะ